มาเยี่ยม ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันนี้ ทาง ครัว ที่นำอาหารไปถวายพระ ข้างในเนาะมีครูบาฉ่ายครูบาดล ครูบาโยกหรือก็หมู่คณะ ประมาณ 60-70 รูปนี่แหละเนาะ อยู่ศาลาข้างในเนาะ เพราะว่าศาลาสิ้นคิดของเรายัง นั่งไม่หมดกันเนาะ เห็นเมื่อคืนนี้แล้วก็โอ้โหเนาะเยอะอยู่เหมือนกันนะ พระ200กว่าแม่ชี200กว่า รวมๆกันนะ ก็เป็นสิ่งที่ น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง นะ ที่ เราได้มีส่วนร่วมหุ้นร่วมทุนนะ บุญกุศลนี้ด้วยกันนะ ถือว่าเป็นหุ้นส่วนเนาะเลยเนาะหุ้นส่วน หุ้นส่วน นักลงทุนเนาะผู้ถือหุ้นถือว่าเป็นผู้ถือหุ้น นะ หลายๆคนถือว่าเป็นผู้ถือหุ้น วันนี้ก็อนุโมทนากับแม่ชีอีเจงเนาะที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เนาะ สาธุเนาะ ถวายก๋วยเตี๋ยว พระแล้วก็แม่ชีแล้วก็ทุกๆคนเนาะ พายุ หน้าฝนไม่มีพายุพายุเข้า พายุเข้าทางเมืองเลยเนี่ยโอ้โหน้ำป่าไหลหลากอยู่บ้านอะไรไม่รู้เนี่ยดูข่าว นะ ท่วมเหลือแต่หลังคานะ เห็นไหมเพราะตัดไม้ทำลายป่า นะ เพราะว่าทำไม น้ำท่วมไว ทำไมมีน้ำป่าไหลหลาก สมัยก่อนทำไมไม่มี จริงตอนสมัยหลวงตาเป็นเด็กไม่มีแล้วน้ำป่าไหลหลาก เพราะอะไรล่ะเพราะต้นไม้มันเยอะ ต้นไม้เล็กๆน้อยๆฝนตกมา พวกนี้มันก็จะกันน้ำชะลอน้ำ น้ำก็จะไม่ท่วมเพราะว่า อยู่ในที่ลุ่มก็จะไหลออกไปก่อนกว่าน้ำพวกนี้จะไหลลงมาถึงเนี่ยพวกนี้ก็ระบายแม้มันเป็นความสมดุลแห่งธรรมชาติ เมื่อเราทำลายป่าไม้ ทำลายธรรมชาติตัวนี้ บ่วงโซ่ตัวนี้ก็จะถูกตัดขาด นะ น้ำก็จะไหลเร็วขึ้นเห็นไหม และดินก็จะสไลด์เพราะว่าไม่มีต้นไม้ไม่มีรากไม้ที่จะยึดดินไว้ เห็นไหม อุ้มน้ำไม่ได้ก็ไหลลงมาเห็นไหม และจะท่วมไวขึ้นก็เพราะว่า หนึ่ง สังเกตไหม ปูนซีเมนต์เห็นไหมถนน น้ำก็จะซึมลงดินได้ง่ายได้ยากเห็นไหม นะ พื้นดินเนี่ยเต็มไปด้วย อะไรล่ะ <coughs> ปูนซีเมนต์หินอะไรต่างๆเนาะ น้ำก็เลยต้องไหลไวขึ้น เห็นไหม มันเป็นวัฏจักรตัวหนึ่งนะที่ตัวพวกเราเองทำลายธรรมชาติ เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้เพราะเราเป็นผู้ทำลาย เนาะเป็นผู้กระทำเองเนี่ยกรรมคือการกระทำนะ เห็นไหม นะเพราะว่า ยิ่งเราทำลายมากเท่าไหร่นะ ดินก็จะไหลลง ห้วย บึงคลองก็จะตื้นเห็นไหมเพราะดินมันไหลลงไปสะสมมันก็จะตื้นเห็นไหม ตื้นเขินขึ้นมา ทีนี้ก็จะรับน้ำน้อยๆเห็นไหมเพราะว่าไหลไปก็ท่วมแล้วเห็นไหม มันเป็นธรรมชาติเนาะเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ ฮะ ไม่เป็นไรเนาะมันท่วมที่ลุ่มเราก็ขึ้นที่ดอนซะเนาะ ขึ้นมาอยู่บนเขาบนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์น้ำไม่ท่วมไม่มีน้ำด้วยซ้ำไป <laughs> เนาะ ปีนี้ หลวงตาก็ยังถามหาอยู่ผู้พันส่งให้ว่าน้ำท่วมเมืองอุบลว่างั้นส่งมาทาง Messenger เมื่อคืนนี้ แล้วหลวงตาก็ไล่หาว่ามันท่วมตรงไหนเอาไปมาท่วมที่ผู้พัน ส่งผิด กูก็ทำให้กูกังวลอยู่นะเมื่อคืนฮะ ผู้พันหาแต่เรื่องให้กูนะผู้พันสมบัติ กูต้องไปไล่หามันท่วมตรงไหนวะ ฮะ แกไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะ ส่งมาให้หลวงตาเมื่อคืนนี้ นะ โอ้ไปดูแล้วท่วมปีกายนี้ ฮะ โอ้ ฮะ บางทีก็ <laughs> มีแต่ยอดฝีมือทั้งนั้นเลยอยู่กับกู นะ ต้องทำใจแล้วล่ะกรรมของกู นะ ต้องยอมรับ น้ำท่วมปีกาย10 เดือนมาแล้ว ไปดูเมื่อเช้าเนี่ยค้นหายังไงก็ไม่เจอเนาะ คือปีกายในน้ำท่วมมากเหมือนกันนะเมืองอุบลเนี่ยเนาะ ปีนี้คงไม่ท่วมมั้งเว้นสักปีก็ได้เนาะ แม่น้ำมูล วันนี้ <coughs> พระเจ้าพระสงฆ์ ประมาณ6 โมงเย็นนะ เรามาพาอธิษฐานเข้าพรรษาร่วมกันที่ศาลาเนาะ6 โมง มารวมกันที่นี่เนาะ หลวงตาก็จะเข้าพรรษาด้วยปีนี้เข้าทุกปีแหละ <coughs> ตอนนี้พรรษาเข้าพรรษาออกพรรษาเหมือนเดิมเลย <coughs> เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยลุ้นมากเลยนะเมื่อไหร่จะออกพรรษาว่าจะได้สึกเงี้ย เพราะว่าคนนับวันไง <coughs> แต่พอบวชไปบวชมาลืมวันลืมคืนไปหมด เนาะ ใจก็อยู่ปัจจุบันไง จิตที่อยู่ปัจจุบันนะอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ไปอดีตไปอนาคตเห็นไหม <coughs> มันก็จะรู้อยู่ปัจจุบันอย่างเงี้ยนะนี่ นะมันก็เลยให้ลืมไปลืมวันลืมเดือนลืมคืนไปลืมอดีตลืมอนาคตเพราะมันอยู่ปัจจุบันตัดเข้าไปสู่ปัจจุบันที่ลมหายใจเข้าออกนะ ก็เลยไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีเมื่อวานนี้อย่างเงี้ย เฉยๆอยู่ปัจจุบันนี้เห็นรู้อยู่เห็นอยู่ สติตั้งเด่นอยู่เนาะ เห็นไหมอานาปานสตินี่นะ เรามัดสติมัดจิตวัดใจเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออกนี่นะ มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงปัจจุบันตรงนี้เนาะ นะ ก็ <coughs> พรรษาเนี้ยนะเอาให้เต็มที่เด้อไม่ชีเด้อ พระเจ้าพระสงฆ์ด้วยนะไม่ชีหลวงตาไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกห่วงแต่พระเรา นะ พระเราเนี่ยนะ เอาให้ได้นะอย่าให้อายไม่ชีนะพรรษานี้นะ เนาะ นะ มาภาวนาแข่งกันนะ <laughs> เอาละภาษานี้ไผเป็นไผมันออกภาษามา นั่น ค่อยมาพูดกัน เนี่ยเนาะ
หลวงตาครับมีคำถามครับ จากคุณพีวุฒิ ความคิดปรามาสครูบาอาจารย์เกิดขึ้นมาเองพยายามบังคับให้มันไม่คิดแล้วแต่มันกลับคิดให้เสื่อมลงเรื่อยๆกลัวจนเอามือเขกหัวตัวเองทุกครั้งเวลาคิด หยุดมัน ก็ไม่หยุด ทำยังไงดีครับ
อ๋อเนี่ยมันเป็นสภาวะหนึ่งอย่าไปสนใจมันนะ อภิวุฒินะ <coughs> นะเพราะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งคือความคิดที่ไม่ดีที่เป็นอกุศลที่ตำหนิติเตียนหลวงตาก็เคยเป็น แล้วมันจะสร้างความกลัวให้เรา คิดไม่ดีกราบพระพุทธรูปก็ด่าพระพุทธรูปนะอยู่คนเดียวก็ด่าครูบาอาจารย์นะด่าคนนั้นคนนี้ความคิดนะ เราอย่าไปห้ามมันนะ อย่าไปห้ามมันห้ามมันไม่ได้หรอกนะเพียงแต่เรามีสติอยู่ในลมหายใจนะ รู้ทันมันนะว่ามันคิดไม่ใช่เราคิดเนาะ วาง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 ก็คือเอาสติมาอยู่กับลมอย่าไปอยู่กับความคิดมันเราก็จะรู้ว่ามันคิดไม่ใช่เราคิด ฮะ เห็นไหม มันเป็นแค่ จิตที่เป็นอกุศลที่ตรงนั้นเขาเรียกเผชิญพยามารแล้วนะนะ นะ ทุกคนต้องผ่านจุดนี้นะ นะ ขอสาธุการ
ครับหลวงตาครับอันนี้ หลวงตาบอกว่าคุณประกาศนะครับบอกว่าพุทธศาสนาไม่ใช่เทวนิยมแต่ทำไมมีบทสักเคเทวดาบทส่งเทวดาจากการสวดของพระสายวัดป่าทั่วไปครับ
อ๋อ อันนั้นสักเคเทวดาหมายถึงมาให้ฟังธรรมนะ ฮะเรียกมาฟังธรรมนะไม่ให้เทวดามาดลบันดาลสักเคกาเมจรูเปเนี่ยนะ มันเป็นประเพณีเฉยๆนะ ที่จริง สักเคยังไงไม่ลงมาหรอกนะ ก็ทำไปเพื่อเป็นประเพณีแค่นั้นนะเป็นวัฒนธรรมของพวกเรา ที่จริงเขาก็บอกว่าอาราธนาคืออาราธนาธรรมมันแหละนะจะมาฟังธรรมเนาะจะแสดงธรรมก็ต้องกล่าวนะ เพราะฉะนั้น นะ นั่นแหละไม่ใช่ว่าให้ เอาเทวดาลงมาให้มันมาดลบันดาลนะ เรียกเทวดามาชุมนุมเทวดาเขาเรียกนะ ชุมนุมเทวดามาฟังธรรม มาอนุโมทนา มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเทวดาจะมาดลบันดาลหรอกนะเพราะฉะนั้นไม่ผิดนะเป็นอเทวนิยมจริงๆนะศาสนาพุทธไม่ใช่เทวนิยมถึงจะกล่าวสักเคสักเคจเรโอเป นะเนี่ยนะเขาเรียกชุมนุมเทวดาเนาะ ไม่ผิดไม่ผิดเนาะอย่าเข้าใจผิดคำว่าเปล่าเก่าสักเคเนี่ยจะเป็นการ เป็นเทวนิยมไม่ใช่เนาะ เหมือนมี เพจของอนาคอนดาเนาะเอาเรื่องว่าหลวงตาพูดถึง พระเจ้าสมมุติเทพนะ ไปดูอยู่ในพระไตรปิฎกนะ หาว่าหลวงตาเนี่ยพูดผิดที่จริงมีอยู่ในพระไตรปิฎกนะไปอ่านดูนะเล่มที่เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้เนาะ
จริงๆอยู่ในหลักสูตรประถมก็มีครับ
ใช่ นะ เพราะว่าคนที่จะเป็นกษัตริย์เนี่ยเขาเรียกสมมุติเทพเนาะ เพราะว่าหลวงตาไม่ได้กล่าวเองเนาะ นะเพราะฉะนั้นนะ <laughs> ก็ พูดแล้วถูกต้องแล้วล่ะเนาะไปดูในพระไตรปิฎกเนาะ เอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะจมิชันตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดมรณโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังอุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุ
พระก็ฝากบวชนะครับ
ฮะ
วันนี้พระบวชครับ
เขาอยากร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระเนาะ8 รูปเนาะบวชนาค8 รูปวันนี้ก็เชิญได้นะบวชวันนี้นะบวชเข้าพรรษาบวชมาแล้วมา อธิษฐานเข้าพรรษาพร้อมกันตอนเย็นนะเนาะ เชิญเป็นเจ้าภาพได้ใครอยากเป็นเจ้าภาพเนาะสาธุนะ